สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ง่ายๆนะครับ ผัดกะหล่ำปีนะครับ อกไก่นะฮะ เนื้ออกไก่กับกะหล่ำปีครึ่งหัวใหญ่นะฮะ เนื้ออกไก่ก็200 กรัมนะครับ หั่นเป็นชิ้นโตๆ แล้วก็มีกระเทียมสับนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมจีน กระเทียมจีนนี่ก็ถ้าหัวใหญ่ก็3ถ้าหัวเล็กก็5หัวนะครับ ทุบเสร็จแล้วก็สับละเอียดนะครับ ก็จะมีนะฮะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนชาครับ ซอสหอยนางรม1ช้อนชา แล้วก็น้ำปลา1ช้อนชา เกลือนะฮะ เศษ1/8หรือว่านิดเดียวฮะ ให้มีรสชาตินะครับ อร่อย น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันนะครับ น้ำเปล่าครึ่งแก้วด้วยนะครับ เตรียมน้ำเปล่าไว้ครึ่งแก้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันนะครับ ครับ เราจุดแก๊สก่อนครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำมันนะครับ น้ำมันที่ผมใช้เป็นน้ำมันรำข้าว ถ้าเพื่อนๆจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ น้ำมันรำข้าว2ช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนแกงนี่แหละครับ เติมกระเทียมสับลงไปเลยครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ อันนี้เป็นกระทะสแตนเลสนะครับ เขาค่อนข้างจะไวไฟนะฮะ อาจจะ ไหม้ก่อนเหลืองนะฮะต้องดูไฟดีๆด้วยนะครับ ถ้าเป็นกระทะ แบบนี้ก็ไม่ควรจะไฟแรงนะครับ ครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับกระเทียมเราก็เติมเนื้อไก่ลงเลยครับ อันนี้เป็นเนื้ออกไก่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะฮะ ผมใส่ประมาณ เกือบ2 ขีด หั่นเป็นชิ้นๆท่อนๆอย่างนี้ก็น่าทานนะ เห็นไหมฮะกระทะเขาติด กระทะสแตนเลสเขาจะติด พอไก่เริ่มจะสุกแล้วเราเติม ผักลงไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นผักนะฮะมีกะหล่ำปีแล้วก็มีถั่วที่มันติดอยู่ในตู้เย็นนิดหน่อยก็เอามาใส่ด้วยครับใส่ได้รวมกันไปเลย เติมผักแล้วก็ค่อยๆนะฮะตะล่อมนะ ให้เข้ากันก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำลงไปก่อนแล้วครอบฝา ให้ผักเขาสลบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสครับ ปิดฝาครอบไว้สัก3 นาทีครับ3 นาทีแล้วครับเดี๋ยวเราเปิดดูครับ เขาก็เริ่มสลบแต่ยังไม่เยอะฮะ ผักเริ่มนุ่มแล้วฮะเริ่มนิ่ม เริ่มสลบแล้วเดี๋ยวเราก็เติมเลยนะฮะ ซอสหอยนางรมครับ1 ช้อนชา ซอส1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1 ช้อนชาครับ ผมทำอาหารแบบควบคุมรสชาตินะครับ จะไม่ให้รสจัดนะครับ น้ำปลา1 ช้อนชาครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา เกลือป่นครับ เศษ1/4ช้อนชา นิดเดียวก็ได้ฮะไม่เยอะให้เขาเพิ่มความกลมกล่อม หลังจากนั้นเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ตอนนี้เริ่มจะ สุกแล้วนะครับเพราะว่าจะไม่ให้สุกมากนะครับ เดี๋ยวผักจะเละแล้วไม่อร่อย เนื้อไก่ก็สุกแล้วนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบทานรสที่เข้มข้นกว่านี้สามารถเติมได้เลยครับตามใจชอบนะฮะ ส่วนผมต้องควบคุมนะครับปริมาณ โซเดียมแล้วก็น้ำตาลนะครับ ทานรสจัดไม่ได้ครับ นะฮะชิมรสแล้วก็ประมาณนี้ครับ อร่อยสำหรับผมนะฮะแต่ว่าคนอื่นอาจจะ ไม่อร่อยฮะเพราะว่ามันรสไม่จัด เติมเพิ่มได้ครับตามใจชอบนะครับ อันนี้มีในนี้มีถั่วด้วยนะฮะ ถั่วฝักยาวผมใส่ไปด้วยแล้วก็ดอกกระหล่ำครึ่งหัว ดับไฟเลยครับเสร็จแล้วครับ คือรสชาติประมาณนี้เลยอ่ะ ก็เสร็จแล้วครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ทำตามได้เลยนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยครับ ก็ เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรนะฮะเดี๋ยวก็ไปทานข้าวครับ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะครับทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ